กินเที่ยวที่เวียดนาม สอง วันมาดูกัน สวัสดีครับ เช้านี้อยู่ที่โฮจิมินห์ครับ ไปกินเฝอที่ได้รับมิชลินไกด์ครับทุกคน นี่เลยร้านนี้ครับ โห มาแล้วว่ะ โคตรใหญ่เลยอะ มันก็จะมีปาท่องโก๋เว้ยเสิร์ฟแยกมา ลองดู กรอบมาก เหมือนบ้านเราเลย เหมือน
ไม่รู้รสเลย
พวกปาท่องโก๋
เพียวๆเลย
ตัวเล็กๆบ้านเราอะแต่ว่า
ขนาดเพียวๆไม่ค่อยรู้รสเลย
ของที่เนี่ยมันจะขยายใหญ่กว่า มันจะเหมือนแบบตัวเล็กอะถ้าตัว
บอกไม่ถูก
มันจะเหมือนตัวเล็กของบ้านเราอะแต่ว่าขยายไซส์บิ๊กบึ้มขึ้นอะเฮ้ยอร่อย
ชอบซอสนี้เหรอ หรือจะลอง มึงลองเหรอ
พอมาจิ้มกับเฝอแล้วอะ โคตรดีเลย
ปลาหน้า แล้วมึงบอกจะลองใส่ปลาต้องโกไง
ต้องลองอะต้องลอง จานนี้ตกประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ปลา
พูดเลยเหมือนจะน้อยนะเว้ย แต่ว่าพอกินไปสักพักสักพักอะไม่หมดสักทีเว้ยแม่งเยอะ อิ่มอะ คุ้มอยู่คุ้มค่ากับการมาอยู่ครับ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ ถ้ามาที่เนี่ยเออเขาไม่มีทิชชู่ให้ทุกคนนะเว้ยเขาก็จะมีแบบเป็นผ้าเปียก เป็น
ทิชชู่
จูจูเปียกให้เออ
เอ้ยไม่ใช่ผ้าเย็น
ผ้าเย็นผ้าเย็นลืมชื่อ มีผ้าเย็นให้เว้ยลองดู แต่ว่าเสียเงินเพิ่มนะ บอกทุกคนว่าที่เนี่ยขับรถ รุนแบบ เยอะไปหมดอะแบบแซงซ้ายแซงขวาแต่ที่เนี่ย
แต่บางคนก็ secure โดดข้ามไป
ขับรถช้ามาก เขาขับรถ
เป็นผู้จัดการโรงแรม
กันช้าเลยเว้ยเขา ขับแบบตามกฎจราจรเลยอะก็คือแบบว่าสมมติว่าห้ามขับเกินหกสิบใช่ปะเขาก็จะไม่เกินหกสิบเลยเว้ยอยู่ตรงแต่ต้อง
พออยู่โรงแรมมามากๆก็รู้ระบบ การจัดการ
เราอยู่ตรงนี้เว้ยเราอยู่ที่คาเฟ่อพาร์ตเมนต์นะครับ ก็มาหากาแฟกิน เป็นร้านกาแฟหมดเลยเว้ยที่อยู่บนอพาร์ตเมนต์เรา เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะฮะทางเข้าก็จะอยู่ข้างๆเนาะสุดแล้ว
ไอ้คนเรียกเชียงใหม่ก็คือเมืองไทย เดินเอาไหมได้เดินดู
เดินก็ได้ครับไปไป
เดินดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราจะเดินกันนะครับถ้าทุกคนขึ้นลิฟต์อ่ะจะเสียคนละห้าบาทนะ แต่ว่าเราอ่ะอยากเห็นทุกชั้นเว้ยก็เลยแบบลองดูแต่ว่าทางเดินดูแบบ ทางเดินแอบ แอบน่ากลัวอยู่เว้ยเฮ้ยมันก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ ด้านหลังอะไรเงี้ย เป็นทางคนเรานึกว่าเราเดินขึ้นมาแล้วเราจะกดขึ้นได้นะเว้ยแต่มัน มันก็ไม่ได้ เขาบอกว่า recommend เลยนะ นี่ egg coffee อ่ะ เราเอาลองอ่ะเขามี อ๋อโอเคจัด five
Five yes
เอ้ย seven seven อ่ะ sorry คนเมื่อกี้เราเข้าไปร้านเมื่อกี้แล้วเนาะแล้วเขาบอกว่า เออ เรามากันหกคนแล้วที่ไม่พอเขาก็เลยบอกว่าให้ขึ้นมา อีกชั้นหนึ่ง อันเดียวกันซึ่งร้านเดิม เหมือนกัน ก็ร้านนี้มีสองชั้นเลยเว้ยทุกคน โคตรโหดอ่ะ คนที่เรามาเวียดนามเว้ยเราตั้งเหมือนว่าเป็น mission ของเราอ่ะ เพื่อว่าจะเก็บตัวนี้เว้ยทุกคนก็คือจะเป็นตัว egg coffee เว้ยตัวนี้ อ่า นี่เขาเรียกบัตหมี่บัต
บันบัน
บันบันหมี่อ่ะไม่รู้เรียกว่าอะไร
กูก็มัดหมี่
เมียมัน
เฮ้ย feel เหมือน Subway มากกว่าเนาะ
กินตับเนาะในนี้มันมีตับ จะเป็นตับปรุงรส
ทำไมมันคุ้นจัง กาแฟไข่เราอ่านมาคือเขาใช้แค่ตัวไข่ขาวอะมาตีเขาบอกว่าอันเนี้ยกาแฟกาแฟไข่อะห้ามคนเว้ยให้ตักเป็นสกู๊ปแล้วก็มากินมากิน
ไม่ไหน ไม่เอาไม่เอาไม่
โทษทีทุกคนลืมอัด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่คือกาแฟไข่นะฮะเมื่อกี้เราเทคไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยแต่ว่าเรากดลืมกดอัดอ่ะลุย มันหวานหวาน creamy creamy แต่ว่าคงไม่กินทุกวันอะมันเหมือนลาเต้ที่หวานหวานเนาะไม่ได้หยืยขนาดนั้น ก็ดีไม่ได้พิสมัยขนาดนั้น <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเบิร์นค่ะอ่านนี้เปล่าไม่รู้อ่ะอ่ะเสื้อผ้าของเวียดนามเขาจะมีกาแฟคั่วมีอ่าเขาคั่วสดเลยก็เขาบอกว่าลองได้เนาะลองกินได้เลยคั่วใหม่ๆเลย แต่กาแฟเวียดนามอ่ะแรงมากกาแฟเวียดนาม แรงแรงครับ แก้วที่เนี่ยเล่นเราเราแบบตาสว่างได้เลยโอเคเราได้แล้วนะครับ เป็นกาแฟขี้ชะมดครั้งแรกในเวียดนามของเรานะครับ ก็ที่เขาให้ลองเนาะเป็นแก้ว test ใส่น้ำแข็งด้วย
one hundred gram is uh, one hundred fifty thousand.
เชียร์ครับทุกคนกาแฟขี้ชะมดครับ
Uh, you buy one kilo is this is five hundred gram.
พี่เขาไม่ได้แบบใส่ไซรัปมันไม่หวานมาก คือเราเรากินกาแฟนมอ่ะเราไม่ค่อยชอบกินกาแฟหวานมากเว้ยซึ่งอันเนี้ยโอเคเลยอ่ะรสชาติดีมากครับ กลับมาอยู่ที่แลนด์มาร์คแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นห้างเนาะแล้วก็อยู่ใกล้ที่พักของผมนะ ก็จะมีแบบเป็นห้างอะแหละ ห้างทั่วไปเหมือนเซ็นทรัลเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ มี Uniqlo แล้วเราลองมาดูราคา Uniqlo กันว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่อ๋อแล้วราคาพอๆกับไทยนะ ราคาพอๆกับไทยครับทุกคน พอกันพอกัน ด้วยที่ความเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยราคามันก็ตามคุณภาพของญี่ปุ่นเนาะเขามีทั่วโลก Uniqlo อะไรเงี้ย ราคามันก็อาจจะแบบ standard หน่อยนะครับ โอ้ตอนนี้ผมอยู่ห้างในเวียดนามนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เหมือนเป็นอารมณ์แบบบิ๊กซีโลตัสในเวียดนามอ่ะ ก็จะมีพวกอย่างเงี้ยขนมแปลกๆเยอะอยู่นะ อันนี้ก็อยู่ประมาณแบบ ประมาณสักสามสิบบาท เหมือนเลโอสตาร์เนี่ยรส seaweed ไม่มีรสกิมจิด้วยเว้ย มีรสกิมจิรสแบบ อะไรอ่ะ เป็นรสเหมือนเป็นสเต็กเนาะ มีไก่เทริยากิไก่ทอด อะไรพวกเนี้ยแต่ภาพรวมอ่ะมีของไทยก็ค่อนข้างเยอะนะ มันก็เหมือนในไทยบ้านเราอ่ะหลาย ๆ อย่าง ส่วนราคาแซลมอนรู้สึกจะถูกกว่านะแซลมอน
เรามีปูไทยใช่ไหม
นะ
ที่นี่มีปูเวียดนาม
เออ เออ เรามีปูไทยเว้ยแต่ที่เนี้ยปูเวียดนามเพื่อนๆทุกคนดูดิปูเวียดนาม ราคาไม่ได้แย่นะ ประมาณอย่างเงี้ย คิดง่าย ๆ เลยเว้ย ตัดศูนย์ออกไปใช่ปะแล้วเอาสิบหารสองก็จะเหลือห้าบาทก็คือสิบบวกห้าก็เป็นสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็สองนี้ก็สิบห้าบาทเองอันนี้คือแบบคิดง่าย ๆ เลยสิบห้าบาท ก็ถูกนะ ถือว่ารวมๆอะภาพรวมอะรู้สึกว่าของอะถูกกว่าในไทยนิดนึง แต่ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะแบบเยอะจนว้าวอะไรเงี้ย แต่คนวันนี้ผมมาเดินวันอาทิตย์นะ คนก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง เยอะเลยล่ะ ไม่ใช่เยอะนิดนึงเยอะเลย ไม่รู้ว่าหนึ่งทำแต่ที่เนี่ยที่รู้สึกว่าแตกต่างจากที่ไทยคือเดี๋ยวให้ดูนะ คือเขาให้ชิมฟรีเยอะมากเลยระหว่างทางอะไรเงี้ย ของชิมฟรีเยอะ คือเดินไปล็อกไหนล็อกไหนเงี้ย ของเขามีให้ชิมตลอดเลยนะ เหมือนแบบเขามีคนมาโปรโมทให้เราตลอด อ่านี่ก็จะเป็นโซนช็อกโกแลตเนาะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็อยู่ประมาณ สามสิบ บาท ของเล่นเหมือนในไทยเลยแต่ชอบชอบไอ้ตัวนี้มากเลยทุกคน ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบห้า บาท สวัสดีครับทุกคนวันนี้ขอรีวิวนะครับ เป็นขนมแปลกๆจากเวียดนามนะครับ ไปได้มาจากที่ห้างแลนด์มาร์ค ห้าสิบเอ็ด ป่ะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน นี่เราได้นี่อะไรไม่รู้ พอดีพี่ที่เป็นชาวเวียดนามเขาแนะนำมาครับ มันก็ออกมาเป็นเหมือนแบบเป็นถั่วหิมพานต์โรยงา แล้วก็มีแผ่นแป้ง เดี๋ยวลองมาลองกินดู นี่เป็นแบบนี้ เราว่ามันเหมือนตังเมอ่ะ พี่ว่าเหมือนตังเมปะเนาะเราว่ามันเหมือนตังเมอ่ะทุกคน แต่ถามว่าอร่อยไหมเราก็เฉยๆว่ะ น่าจะให้ห้า ห้าเต็มสิบแล้วกัน อันต่อมาครับทุกคนเราได้อันนี้มาเว้ย เป็นเหมือนไส้กรอก ซี พี ของไทยแต่ไม่มีในไทย มาเจอที่เวียดนามครับ เป็นไส้กรอกน่าจะเป็นรสวัวนะรสเนื้อเนาะรสเนื้อ แต่ทำไม ซี พี ไม่ทำขายในไทยไม่รู้ พอดีแอบชิมไปนิดนึงแล้ว ก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนพวกสแปมอะแต่ว่าพวกพวกสแปมที่มันอยู่ในกระป๋อง แต่ว่าทำมาเป็นแบบแท่งเหมือนไส้กรอกกินง่ายดี เหมาะกับการทำแบบ เอ็ม อาร์ อี อะเป็นแบบอาหารเอาตัวรอดเฮ้ยแกะไงวะผลมันเป็นเหมือนอย่างนี้เลยเว้ยไส้กรอกเงี้ยดูดิออกมา เหมือนไส้กรอกวานิลาบ้านเราเนาะที่เขาขายแบบเอาไปทอดอะลองกินกันครับ นุ่มๆมันเหมือนไส้กรอกวานิลาแต่ไม่ได้ทอดอะเหมือนไส้กรอกวานิลาไส้กรอกแบบไส้กรอกเอชมพูบ้านเราอะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบรสชาติออกไปทางแบบเนื้อวัวเลยเนื้อวัวเลยเว้ยติดคาวนิดนึงแต่อร่อยชอบเพราะปกติแล้วกินแบบกินเนื้อเป็นหลักอยู่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าคนที่ชอบกินเนื้อแล้วแบบได้กลิ่นเนื้อวัวน่าจะชอบ ก็อันนี้อันครับเขาบอกว่าเป็นโค้กเพื่อสุขภาพนะทุกคนเขาบอกว่ารสชาติอะเขาพยายามที่จะให้มันคงเดิมเว้ยแต่ได้สุขได้สุขภาพที่ดีกว่าโค้กตัวธรรมดา อันนั้นมันแบบน้ำตาลมันสูง สรุปง่ายๆเลยโค้กซีโร่เราก็ได้อันนี้มาครับ อันนี้เป็นเหมือนเหมือนของญี่ปุ่นอะที่เป็นเฟรนช์ฟรายที่แบบว่าเป็นขนมเฟรนช์ฟรายจะอร่อยสู้ญี่ปุ่นได้เหรอลองดูนะ เอาจริงปะเราว่ามันเด็ดไม่เท่าของญี่ปุ่นว่ะ แต่ว่าพอกินได้ไหมพอกินได้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยรสชาติมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้ให้ให้ให้ความแบบเฟรนช์ฟรายมันไม่เค็มอ่ะมันจืดจืดแข็งอ่ะแล้วมันมีกลิ่นมันฝรั่งแค่แบบนิดเดียวเองอ่ะแต่ทีเนี้ยสิบห้าบาทถามว่าโอเคไหมเรารู้สึกว่าแบบของญี่ปุ่นโอเคกว่านี่เราก็อยู่แถวแถว ในเมืองนะทุกคนในของโฮจิมินห์นะเพื่อนรู้ปะไอห้างที่เราไปมาเมื่อกี้มันอยู่แค่ตรงนี้เองอะเราตกใจมากเลยนะเว้ยตอนที่เราโผล่มาจากใต้ดินนะแล้วเรารู้ความจริงว่าข้างห้างที่เราเดินกันมา มันอยู่แค่ตรงนี้เองอะซึ่งมันเราเดินไปได้อะเราเดินเข้าห้างได้อะเอ้ยมันใกล้มากเลย เอ่อตอนนี้ผมอยู่เหมือนจะเป็นเหมือนพัทยาครับพัทยาประมาณโซนพัทยาในเวียดนามเนาะคิดดูว่าพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อ่ะ อ่าอยู่กระป๋องละประมาณ ยี่สิบ บาทเองอ่ะค่อนข้างถูกกว่าในไทยเยอะเลยเนาะแบบเออน่าสนใจเนาะ ทุกคน งานดีจัด โคตรงานดีอ่ะ งานดีมาก ทุกคนเรามาร้านนี้กันครับ ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารแล้วนะครับทุกคนก็ ไม่รู้ร้านชื่ออะไรเดินตามพี่เข้ามา พร้อมหงทองขวดหนึ่ง อุ้ยปลาฉลามอ่ะเออฉลาม คนที่นี่มีแบบเป็นปลาหินด้วยเว้ยอยู่ประมาณอ่าเท่าไหร่วะสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งขีดเนาะหนึ่งขีดประมาณสามสี่ร้อยอ่ะคืออันเนี้ยมันเป็นปลาที่มีพิษนะทุกคน โอ้โหดอ่ะมี ก็มีเป็นกุ้งมังกรนะครับ แล้วก็มีกุศลาดด้วยเฮ้ยกุศลาดน่ารักไหม อยากกินมันมากเลยกุศลาด แล้วก็มีพวกปลากระพงกลุ่มปลาตะพง อ่าก็จะทำแบบเมนูอ่าเป็นเมนูอาหารทะเลแต่ว่า ดีมากเลยนะ อันนี้หอยหลอดเวียดนามครับทุกคนคิดว่าอันนี้คืออะไร คิดว่าอันนี้คืออะไรทุกคน ทุกคนอย่าโดนหลอกนะ ไอ้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันไม่ใช่โชยุแต่มันคือแม็กกี้ใส่ วาซาบิ ทุกคนนะพามาดูเซเว่นที่เวียดนามนะครับนี่มาดูโซนนี้เลยเขามีแบบพวกแบบเอ่อน้ำเต้าหู้น้ำส้มจี๊ดน้ำแบบไอ้แตงเขียวอะแตงเขียวน้ำ มะม่วงน้ำมันเบอร์รี่น้ำยูสุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเรียงราคาไว้ให้อย่างอันเนี้ย น้ำน้ำมะจี๊ดส้มจี๊ดเนาะอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ มันอยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันดองเอง ก็อยู่ประมาณสามสิบบาทเองนะเพื่อนๆก็อยู่ประมาณแค่สามสิบบาทเองนะราคามันแบบดีมากอะเซเว่นหายากนิดนึงนะทุกคน ค่อนข้างหายากเลยเราเพิ่งมาเจอเนี่ยตอนที่พักเราก็จะมีแบบพวกมาม่าข้าวของเครื่องใช้ อ๋อนาจิวัน แสน อันนี้อันนี้แสนปะ
หนึ่งหมื่น Ice. Do you want ice?
Yes, I want ice. มาลองดูกันส้มจี๊ดที่เวียดนามเป็นยังไงในเซเว่น มันไม่เปรี้ยวอ่ะ มันเหมือนเป็นชามากกว่าเนาะ มันเป็นชาเหมือนเป็นชาส้มที่แบบขมนิดนึง อร่อยไหม เออ ไม่ มัน มันไม่ได้แบบหวานหรือมันเปรี้ยวอะไรเงี้ย เราว่าอร่อย ถ้าส่วนตัวเลยอะอร่อย สิบคะแนน พามาดู อ่า มินิมาร์ทอีกอย่างหนึ่งของเวียดนามครับ Circle K เป็นยังไง มาดู คล้ายๆกันนะ ราคา คล้ายๆกัน มีเหมือนเหมือนกันนะ หลายๆอย่างเหมือนเหมือนกัน เขาก็จะแบบเน้นตัวไอ้บั๋นหมี่ตัวเนี้ย มีทุกที่เลยทุกคน ก็จะมีตัวนี้ เห็นพี่เขาทำไข่ดาวใส่ในมาม่าให้ด้วยอ่ะ ก็จะมีแบบของ มีบั๋นหมี่ มีพวกอะไรเงี้ย น่าสนใจ แต่คือของไทยก็มีนะ ของที่นำเข้ามาจากไทยก็เยอะ เยอะพอสมควรเหมือนกัน เยอะพอสมควรเหมือนกันครับ แต่อันนี้ดีจริงอ่ะ คือติดใจมากอ่ะ ดีมาก แล้วเราก็ได้นมประเทศเวียดนามมานะครับ ยี่ห้อ The True Milk บอกว่าเป็นนมจริงๆ กล่องนี้ประมาณ สิบ บาทครับทุกคน ประมาณ สิบ บาทนะ The True Milk ง่ายๆเลยเหมือนวัวแดง รสชาติเหมือนวัวแดงเลย ลองกินดิ เหมือนวัวแดง คือรสชาติอะมันเหมือนวัวแดงไอ้สีเขียวอะแต่ว่ามันมันมันนัวมันแบบมันนมครีมมี่มากเลยอะเอาไปเลยสิบครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะกลับไทยแลนด์แล้วครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาถ้าชอบคลิปแนวนี้เดี๋ยวพยายามว่าจะลองทำเรื่อยๆดู ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกัน เจอกันครับ